23 กรกฎา ฟ้าบรรเจิด ถือกำเนิดอัมพวา ถิ่น อาศัย นามอุทัยแก้วละเอียด ละเมียดละไม สมุทรสงครามได้ ชายนี้ มา ลูกพ่อถึกแม่ละออ ก่อชีวิต ผลผลิตคิดอ่านเขียนเพียรศึกษา จบชั้นมูลประถมสี่คือวิชา ฉลาดกล้าการฝึกฝน ดนตรี ไทย อายุเพียง6 ปีหัดตีฆ้อง กะกึกก้องตะไตเต้น เป็นฆ้องใหญ่ ศิษย์ “ครูปาน นิลวงศ์” ผจงใจ พรสวรรค์ฉันใด ได้ไตรตรอง ระนาด เอก เจนจัด ถนัดเล่น ระดะเด่นแคล้วคล่องก้อง กระชอน ไม่หยุดนิ่งเรียนรู้สู่ไม้ปอง เป็นศิษย์ของ “ครูพริ้ม” ปี่พาทย์ มอญ
เด็ก ชาย อุทัย ได้สำแดง แห่งงานบวช มิโอวดแต่อบอุ่น บุญปาง ก่อน มือขยับมุ่งขยัน กลั่นเป็นพร ส่งสะท้อนฝีมือ สื่อสาร คน ดวงชะตาฟ้าลิขิต ชีวิตรุ่ง ที่หมายมุ่งจะรุ่งโรจน์โสธิผล ครูสอนศิลปะบรรเลงเปล่งกมล จุดเริ่มต้นโอกาสทองของ อุทัย ข้าวทุกคำน้ำทุกขันอันเหมือนลูก รักพันผูกปลูกฝัง ยังนิสัย ประสิทธิ์ประสาทดังมีมนต์จนขึ้นใจ ฝึกซ้อมได้ทุกชิ้น ศิลป์ สำคัญ เป็นหนุ่มแน่นแก่นสารการเรียบร้อย ศิลป์ศาสตร์สร้อยสร้อยลีลาจะรังสรรค์ ตามครูสอนไปทุกแห่งแกร่งชีวัน ระมัดมันมาลังมาเลืองฟูเฟือง การ
เอ้ย บวชแทนคุณบุพการีครูสอนมีเมตตามา สาร อิ่มในบุญอุ่นในใจ ในสิ้นทาน วันคืนผ่านกุศลเพิ่มเสริมมัน คง บรรจุครูดนตรีไทย ในบทบาท ซึ่งสามารถสอนศิษย์ คิดประสงค์ สานุศิษย์ลารางวัลเจิดบรรจง ครูไทยเสริมส่ง พง คันลอง สถา บันการศึกษา มีภารกิจ ทุ่มเททั้งชีวิต จิตงาม ผ่อง ประพันธ์เพลงบรรเลงรถแทรกบททอง เกียรติเกลือกองกระจายไป ในสากล ดนตรีไทยโบยบินยินทั่วโลก ระบินโบกศิลปะสถาพล ดนตรีไทยสวัยสว่างสร้างตัวตน อันเลิศล้นเรื่องปราดแห่งชาติ ไทย
อุดสเรนชเยนนิยมคารมรส เพลงทั้งหมดหลากหลายเพลงเปล่ง สมัย ใต้เบื้องพระยุคลบาท อันอำไพ พระเทพรัตน์ฉัตรชัยใบบุญ ยาง90 ปีครูไทยแก้วละเอียดละเมียดมิง ศิษย์จะยิ่งเคารพ นบรักษา90 ปีครูไทยให้ตำรา สร้างคุณค่าดนตรีไทยไว้ สำคัญ ภูมิปัญญาศิลปินแห่งชาติ คือนักปราชญ์ประโยชน์ยิ่ง สิ่งสร้างสรรค์ สร้อยแสง ศักยภาพ ตราบชีวัน ประจงกลั่นคู่ศาสตร์ศิลป์ แผ่นดิน ไทย
คือให้ อาจารย์ โมครับ